ทำอะไรจ๊ะ
ของช่างดำใช่ไหม
ครับของผม
ของช่างดำว่าแล้วว่าต้องเป็น
อืม เดี๋ยวผมเนื้อ เอฟ ซี นี่นะครับ
โอเค
มันมันนอนไม่อายใครเลยเห็นไหม
โอ้ยหัว
ใจมากสิ
หยิบจัด
โอเคครับ
ไปนะครับ
ไหนคะข้างซ้ายข้างขวา
ละเอียดยิบขนาดนั้น
mini heart นะครับ mini heart ครับ
mini heart นะครับ
จะได้ภาพสวยๆครับ
อะไรอีกครับ
แจกตังค์ครับแจกตังค์
ขอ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 เงินรวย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 
เดี๋ยวเขาว่าอีก
ไม่รวยรวย
ว่าเป็นขอทาน อย่าเอาอย่าตั้งประเด็น
เรียกบัวบาน
บัวบานบัวบานบัวบาน
ครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ต้องถ่ายรวมใหม่นะกลางวัน เป็นกลางวัน
ถ่ายตรงปู่
พรุ่งนี้มาแต่เช้าอีกเด้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกรอบ เดี๋ยวเราไปส่ง
ไปส่ง เอฟ ซี ที่รถนะคะ ส่งเสร็จยายก็กลับเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี นะคะ
อย่าลืมนำขนมไปทานด้วยนะคะ
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มามา ต้องไปคุยเป็นการส่วนตัวเจ้าหน่อยครับพี่น้อง สามชั่วโมงกับสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับตั้งแต่ผมไลฟ์มาตั้งแต่ช่วงเวลากลางวันนะครับพี่น้องแล้วก็อีกไลฟ์หนึ่งก็หนึ่งชั่วโมงสี่สิบสองนาทีครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องได้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนจะติดเหลืองหรือจะ อะไรยังไงนะครับก็คงเหลือไว้แค่การกดไลค์นะครับพี่น้อง นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็เนื่องในวันแห่งความรักนะพี่น้องเนาะขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับทั้งกายทั้งใจนะครับมีความรักนะครับให้กับพี่น้องเนาะ ที่เป็นคนที่เรารักในครอบในครัวนะครับรวมถึง ญาติสนิทมิตรสหายนะครับเพื่อนบ้าน นะครับพี่น้องในชุมชนนะครับพี่น้องร่วมเลือดเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผม
อย่าร้องค้างไว้สิเราต่อต่อเลย เอาเริ่มต้นไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่เอาใหม่
เรามาด้วยใจเรารัก รัก ครับผมเราก็ แล้วที่เรามาที่นี่เพราะว่าเรา เขาได้ หมุนเวียน แล้ว กับ บริกิจ
เก่งมาก
เดี๋ยวคงขออนุญาตเอาไฟนำทาง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวยายก็จะกลับบ้านเหมือนกันนะคะนี่ ส่ง ขึ้นรถนะคะ